วันนี้เรามาเดินเล่นกันที่ เอ่อไวมาคาเรลี่เมาส์ริเวอร์เมาส์
แล้วก็มาสำรวจ
มาดูจริงๆเราจะมาตกปลาแต่น้ำมันขุ่น
ทำเล น้ำมันขุ่นอ่านี่ฮะก็จะมีคนตก
น้ำมันขุ่นแล้วก็น้ำมันขึ้นด้วยเราก็เลยไม่ได้
ตก whitebait
ตอนนี้เป็นช่วงเทศกาลเขามา เขามาช้อน whitebait กัน
อ่า
whitebait มันก็จะคล้ายๆปลาข้าวสารบ้านเราปลา
อืมปลาตัวเล็กๆเนี่ย
ตัวเล็กๆมันเป็นอาหารอาหารพื้นเมืองของชาวนิวซีแลนด์
ที่นี่เขาจะ อ่าอาหารพื้นเมืองของชาวนิวซีแลนด์
เขาจะไปเจียวกับไข่ แพงนะโลหนึ่งอะ
หนึ่งหนึ่งปีก็จะมีแค่หนึ่งฤดูนะ
ประมาณ ตั้งแต่เดือน
ก็จะมีรถลงหาดได้
เอ่อ สิงหา
ตอนนี้อยู่ในระดับเลเวลสามนะครับก็จะมีระยะห่างกันค่อนข้างเยอะๆอันนี้จะเป็น ที่ตก whitebait นะนี่ มันจะเป็นพวก ตกปลาไปนู่นจะเป็นฝั่งโน้น อันนี้ก็จะเป็นตกปลาด้วยแล้วก็ตก whitebait ด้วยนะฮะ อันนี้น้ำจะเริ่มขึ้นเรื่อยๆเขาก็จะเริ่มขยายเขาเรียกไง
ขยับขยับที่
ย้ายขยับ
เพราะว่า whitebait อะมันจะอยู่แถวแถวริมตลิ่ง
ขึ้นไปเลย อ่าเริ่มตะลิ่ง
จะไม่ลงไปอยู่ลึก น้ำเริ่มขึ้นเพราะเริ่มขยับกระชอนขึ้นมา
เยอะขึ้นมาเรื่อยตอนนั้นที่เราเคยมาตกปลาที่เราได้กันเยอะๆก็จะเป็นโซนนู้นนะโซน
นี่หาดมันเปลี่ยน
โซนนู้นอันนี้หาดเปลี่ยนเออมีขยะเยอะด้วย ฝนตก
มันลากมาตอนที่น้ำฝนตกแรง
อ่า ก็จะมีพวกไวเบตคนตกปลาก็จะเป็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะอันนี้จะเป็น ปาร์คสวนสาธารณะ แล้วก็จะมีทำแหล่งอ่าเป็นแหล่งตกปลากันด้วย
ก็เป็นบรรยากาศนั่งเรือ แต่บ้าน เอาหมูมาเดินตากแดดมั้ง
<laughs> นี่ครับตอนนี้เราก็อยู่นี่ฮะ ไข่อพอย นี่ครับเดี๋ยวเราจะไปดูข้างล่าง อันนี้จะเป็นป้าย บอกรายละเอียดต่างๆนะครับถ้าเราจะไปที่ ตกปลาหรือ อะไรต่างๆเก็บหงเก็บหอยก็จะมีป้ายบอกนะครับว่า ก็จะเป็นห้ามจุดไฟ เราจะดูเมื่อกี้เห็นมีคนเยอะอยู่ฝั่งโน้นเป็นเยอะปลาหรือเปล่า ไปเดี๋ยวเราจะพาไปดู มีคนมาสุมไม้ น้ำก็บังขึ้นนะ อันนี้จะเป็นคนตกปลาสองคน เยอะกันใหญ่เลย
กระชอนปลาบอกว่าใส่ได้ปลาเป็น
อ่า เมื่อกี้ เมื่อกี้ลืมถ่าย นบว่าอะไรนะ น้ำ น้ำทะเลเป็นอะไรนะ มันตื้น มันตื้น เมื่อกี้ เมื่อกี้พูดผมลืมถ่ายเอาช็อตเด็ดเออ
อ๋ออ๋อปากอ่าว ปากอ่าวตรงสามเหลี่ยมปากอ่าวตรงนั้นนะคาดว่าน่าจะเป็นเนินอยู่ด้านนอก
เนี่ยฮะ อ่าฮะ เสร็จแล้ว
และทำให้ปลาอาจจะไม่เข้า แต่ยังไม่เห็นนะครับ
อ่า
ต้องรอดูตอนน้ำลงอีกรอบหนึ่งเพราะว่าคลื่นมันอยู่ไกล
อืม
มีคลื่นตรงนู้นแสดงว่า
มันจะมีคลื่นหัวแตก
น้ำมันตื้น มันเหมือนเป็นสันทรายยาวตลอดทั้งแนวเลย เพราะฉะนั้นปลาจะเข้ามาแม่น้ำลำบากหน่อย
เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นสันคลื่นตรงนู้นนะเนี่ย ผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่า
ได้รับเกียรติไป
ปลา
ปลาปีนี้
ปลาเข้าไม่เข้าฝั่งนะครับ
ปลาปีนี้จะเข้าคาดว่าน่าจะเข้ามาน้อยครับ
อ่าฮะ
อืม
นี่ครับเอาวันนี้ก็ถือว่าเป็นการมาสำรวจ
ไม่แน่
สำรวจพื้นที่ แล้วก็ทำเลด้วยนะครับ โอเค จันทร์หน้าเราไม่แน่ครับ ไม่พลาดครับ จันทร์หน้า เล่นอะไรครับเนี่ย
วาดรูป วาดรูปน้องสไมลี่
นี่ครับ ไวท์เบทตัวนี้อันใหญ่มากเลยสงสัยเขาจะเลิกละ น้ำขึ้นสูงขึ้น คนตกปลา
น้ำเยอะน้ำเยอะโอ้ยดูฝั่งนู้นต้นไม้ใหญ่
ต้องถ่ายรูปถ่ายรูป
วิ่งก็จุก เฮ้ยเราว่าเอาไม้มาเอาไม้มาวางยังง่ายกว่าเลยนะ
มันจะหาอะไรก็ได้มั้ง
ไม้วาง
โอ้ยนี่ไงกิ่งเนี้ยไปเอามาเรียงเรียงกันเล็กๆมาเรียงเรียงกันไง
อ๋อเราต้องไปเขียนตรงเปียกๆเว้ยแต่ตรงนี้มัน
ใช่ใช่เพราะว่าพื้นมันไม่แห้ง
นั่นไงแม่เราต้องขุดขุดให้มันหนา
พื้นมันแห้ง